我อ่าผมไม่รอวันนมาคอไา่มทล้อย่าบเลีอ่ะผมเลยผมเล่ทำไมตอเกี่ะันนี่เนี่มากมาเบื้อเลยนะลอเลยผมบุลมาที่น่นมีเหร ปัจจัยด้านอดดูวัตเที่เรามีเลยเมือนไอทีหนเ้ร้องะอ๋อป็นปั่งน้อยเกียบะรู้มัอมนอมีหัว